นี่เอามาให้เพื่อนๆดูกับข้าว วันนี้มากินร้านอาหารจีนนะคะ นี่เป็นข้าว นี่ มันเข้ากันหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเปิ้ลก็ตักกิน มันเป็นบุฟเฟ่ต์อย่างนี้เอาให้เพื่อนๆดู นี่มีปลาด้วยเห็นไหมนี่เป็นเศษปลาแล้วนะ เพราะว่าคนกินกันไปเยอะแล้วนี่คงจะเป็นเนื้อ เอาให้เพื่อนๆดูนะคะ มุมร้านอาหารก็เป็นแบบนี้ <laughs> ถ่ายทุกสถานการณ์
Via, vi se vuoi.
มีขโมยห่อไข่มุกกลับบ้าน